นี้ไม่มีผู้ใดได้รับรางวัลชนะเลิศ นายสารนิตอังสุสิงห์ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเดินทางตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้แก่โรงเรียนปลูกจิตและโรงเรียนระดับประถมศึกษาในพื้นที่จำหน่ายกระแสไฟฟ้าของกฟน.จำนวน หกสิบ โรงเรียนในงบประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาตลอดจนเป็นการส่งเสริมให้เกิดการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย
ถ้าเราทำให้โรงเรียนที่เขาเรียนอยู่เนี่ยปลอดภัย เด็กไม่เสี่ยงกับอันตรายที่จะเกิดจากระบบไฟฟ้าที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็ทำให้โรงเรียนก็ปลอดภัยจากไฟฟ้าลัดวงจรอะไรด้วยนะครับ
เดิมระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นระบบเดิมซึ่งไม่ปลอดภัย เมื่อได้รับโอกาสที่ดีตรงนี้เนี่ยโรงเรียนได้รับการปรับปรุงระบบไฟทั้งหมดนะคะ ทั้งในเรื่องของหลอดไฟแล้วก็พัดลมเมื่อก่อนพัดลมเราจะเป็นพัดลมแมงปอซึ่งน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ พอได้รับการปรับปรุงครั้งนี้ก็เป็นระบบโคจรทั้งหมดเลยค่ะ ก็ทำให้ตรงนี้นักเรียนของเราได้รับความปลอดภัยมาก
ทั้งนี้การไฟฟ้านครหลวงได้ตระหนักในการส่งเสริมให้มีการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ไฟฟ้าในสถานศึกษาซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่ให้ความรู้แก่เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติโดยจะดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าในโรงเรียนประถมศึกษาเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการให้แล้วเสร็จทั้ง หกสิบ โรงเรียนภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
ลงทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับบลจกรุงศรีเตรียมตัวรับสิ่งดีๆ รับโอกาสได้ผลตอบแทนสม่ำเสมอกับ เค เอฟ แอล ที เอฟ ดี ไอ วี กองทุนจ่ายปันผลแล้วทุกปีตั้งแต่จัดตั้งกองทุน และรับความสุขวัยเกษียณกับ เค เอฟ เอช Care อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เน้นลงทุนในหุ้น Healthcare ทั่วโลก รับโปรโมชั่นเมื่อลงทุนระหว่าง ห้า มกราคมถึง สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
ลงทุนทิ้งทวนท้ายปีในงาน Thailand Smart Money บริการการเงินการลงทุนครบวงจร วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ที่ Sky Hall